โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีชาว Iruna Thailand ที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาเดินอีเวนต์นะ อีเวนต์อีสเตอร์ที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานน่ะใช่ไหม วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ที่มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาวันที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม ถ้าจำไม่ผิดนะ มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาอีเวนต์อีสเตอร์ที่มันมีบอสเมโดนาแล้วก็บอส เซอร์โลนน่ะ มันมีสองบอสเข้ามานะ แล้วมันก็อัปเดตชั้นใต้ดินเข้ามานะ เป็นบอสใหม่ ใต้ดินนะ แต่ผมจะ พาทุกคนเดินเฉพาะอีเวนต์เนาะว่า คือจะเดินให้ดูว่ามันเดินยังไง สำหรับคนที่เดินเป็นแล้วก็เลื่อนผ่านไปนะครับ อันนี้ทำสำหรับคนที่ยังไม่รู้หรืออยากดูนะ จริงๆนะ ก็ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะ อีเวนต์มันจะอยู่ที่เมืองโลโคโคนะ ที่ จี เอ็ม ไนน์ อะไรนั่นนะ ตัวนั้นนะ อันนี้ผมปิดคนนะเลยไม่มีคนนะครับ อันดับแรกเราก็ซื้อวาร์ปโลโคโคไปก่อนเลยนะ โอเค เราก็ได้วาร์ปมาแล้ว เราก็กดวาร์ปไปที่โลโคโคเลย โอ้ย วันหนึ่งนอนไม่ถึงสี่ชั่วโมงเลย เดี๋ยวเนี้ย น้ำมูกไหลเยิ้มเลย โอเค มาถึงโลโคโคแล้ว เราก็เดินมาที่ จี เอ็ม ไนน์ เลยนะ ตัวนี้ จี เอ็ม ไนน์ นะ แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็กดพูดคุยนะ อีเวนต์อีสเตอร์นะ กดไปเลย กดพูดคุย กดแม่งไปเรื่อยๆ กด กดไป อ่ะ กดไป สำหรับใครที่ยังเดินไม่เป็นนะ อีเวนต์นี้ต้องย้ำนะ สำหรับคนที่ยังเดินไม่เป็นนะ ก็สามารถดูเป็นแนวทางได้นะครับ ว่าเดินยังไงนะ อ่ะ เราเข้ามาในอีเวนต์แล้ว แล้วก็ตามผมมาเลย ไปที่ตัวนี้ ตรงที่มันมีไข่ ผมจะเรียกว่าเรือแล้วกันนะ เหมือนดิ โอเค เด็กหนุ่ม มันกดตรงนี้เลย แล้วมันก็จะหายไปอย่างนี้ แล้วกดข้ามๆไป มีอะไรให้ช่วยไหม โอเค เราก็กดไปเลย เอาง่ายคือทุกคนนะกดตามผม ทำตามผมนะ โอเค รับ quest มาแล้ว มันก็จะขึ้นว่าไข่แห่งการเริ่มต้น มันก็จะให้เราหาไข่ทั้งหมดสิบใบนะครับ ไข่มีชีวิต อ่ะ รับเสร็จแล้วก็เดินตามผมมาเลย คลิปนี้มันก็จะยาวหน่อยนะ เพราะว่าผมจะไม่ ไม่ตัดไม่อะไรนะ ถ้าใครเบื่อก็สามารถกอได้นะ เพราะว่าผมจะไม่ตัดเลย แล้วก็ต้องขออภัยในความภาพกระตุกด้วยนะ โอเค เราเข้ามาแล้วเราก็เดินเก็บไข่เลยเนี่ย ไข่ ไข่มีชีวิต โอเค เก็บไป เดินให้ครบอ่ะ สิบ สิบลูกอ่ะ โอเค เก็บไปหนึ่งแล้วเหลือเก้านะฮะ โอเค เก็บไปเรื่อยๆจนครบสิบลูกนะ ถ้าภาพมันกระตุกก็ต้องขออภัยจริงๆนะ โทรศัพท์มัน ไม่ ไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ มันตกบ่อยอ่ะ โอเค ผมจะไม่ตัดเนาะ ไข่ใบสุดท้ายอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้นะ ใต้สะพานตรงนี้เห็นไหม คือใบเนี้ยเราต้องเก็บเป็นใบสุดท้ายนะ เราไล่เก็บใบข้างบนที่เก็บง่ายๆก่อน เพราะว่าใบที่อยู่ใต้สะพานนั้นน่ะ มันต้องเก็บใบใบสุดท้ายนะบังคับ โอเค อุ้ยเลยเลยเลย โอเค ผมก็จะเก็บให้หมดทั้งสิบฟองเลยนะ เหลือหกฟองแล้ว คือเราเก็บหนึ่งใบมันก็จะขึ้นว่า เนี่ย ห้าฟอง เหลือห้าฟองนะครับ โอเค เก็บใบนี้เสร็จก็จะเหลือสี่ฟอง โอเค เหลือสี่ฟองแล้วก็ไปตามหากันต่อเลย โอ้โอ้แหลกแหลก เหลือสามฟองนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า วันนี้ที่บ้านมีญาติมาไงเนาะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ โอเค เราจะไปเก็บใบที่เก้านะ แล้วใบที่สิบเราก็ต้องอ้อมไปที่สะพาน อุ้ยเน็ตหลุดทุกคนขออภัยด้วย โอเค ก็มาเก็บใบที่เก้ากันต่อเลย เมื่อกี้ต้องขออภัยนะ สัญญาณเน็ตมีปัญหานิดนึง นะ โอเค อะไรเด้งเนี่ย โอ้โห อะไรอีกเนี่ย แจ้งข่าวอะไรอีกเนี่ย โอเค แล้วก็จะไปเก็บใบสุดท้ายกัน ใบที่อยู่ใต้สะพานตรงนี้นะ ไป เออ เราก็ลืมกดแดดต้องนาน แล้วก็เดินโง่แท้ ทบสั้นเลย โอเค เดินกลับมา มันก็จะขึ้นว่าซากวิหาร แล้วกดไปเลย มันก็จะขึ้นว่าลองเอาไปก็เนี่ยกดไป นั่นก็คือทุกคนกดตามผมมาแล้วกันเนาะ ผมคือผมที่ทำเนี่ย มันหลายคนแล้วแหละที่สามารถทำทำเองแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องดูคลิปอะ เพราะว่ามันอีเวนต์เนี้ยมันเคยมาแล้ว แต่อันนี้ทำสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ หรือใครที่รู้แล้วก็ต้อง ขออภัยนะ แล้วก็ข้ามไปเลยก็ได้นะ อีเวนต์นี้มันจะมีสองบอสนะ มันจะมีบอสเซอร์โลน แล้วก็บอสเมโดนานะครับ โอเค เมื่อกี้ผมเก็บใบสุดท้ายเสร็จแล้ว ก็เดิน กลับมาที่ เวอร์เซเน่เลยนะครับ ตัวที่เรารับ quest มานะ แล้วกด quest ไป โอเค ได้รับเศษสังสระมา อันนี้มันเอาไว้แลกนะ เราไม่ต้อง โอเค ปิด quest เสร็จ อ่า แล้วก็ รับ quest ต่อเลย มันจะ คือทีแรกอ่ะ มันจะมี quest อันเดียวที่เรารับอ่ะ แต่อันนี้มันจะ มีอันที่สองเพิ่มมา โจรขโมยไข่ โอเค แล้วกดข้ามๆไป กดไปเลย จะไปตามหา เออ กดกดไปเถอะ โอเค คือ อันเนี้ย ได้มาแล้วเราก็รับ quest มานะ เราก็เดินไม่ต้องไปหาไข่ละ แล้วไม่จำเป็นต้องไปหาไข่แล้วนะย้ำไม่ต้องไปหาไข่แล้ว แล้วก็ไปบอสเซอร์โลนเลย จะตีไหวปะวะ น่าจะไหวนะ เพราะมันมัน quest มันตีง่ายอะ โอเค เดินมาเลย เดินมาเลย เดินตามผมมานะ ฝนตกก็หนาว พอฝนไม่ตกก็ร้อนชิบเป่งเลย ว่าไหม โอเค แล้วก็มาถึงบอสเซโลแล้ว อ่ะ พอมาถึงมันก็จะ warp หายเข้าไปแบบนี้เลยนะ แล้วกดข้ามๆไป แล้วมันก็จะบังคับเราให้ตีเนี่ย เราก็ตีเลย เพราะว่าคนเดียวมันตีง่าย แต่พระมันจะตีนานหน่อยนะ แต่บอสมันก็ตีไม่แรง เพราะบอสมันก็เวทอะ เวทปะวะ โอเค ตีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็แตก โอเค ตีเสร็จแล้ว เราตีเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่าปิด quest เรียบร้อยแล้วนะ พอมันเขียนว่าปิด quest เสร็จแล้ว เราก็ไปที่บอสต่อ อ่ะ เรากดเข้าไปแล้วก็กดคำว่า quest นะ แล้วก็ไข่ที่หายไปแล้วก็รับ quest จากมันอีก วางใจได้เลย แล้วกดกดไปนะ โอเค ได้ quest แล้ว เราก็เดินไปเลย เดินไปอีก map หนึ่ง นี่คือเดินตามผมมา อุ๊ย ผิดทาง โหสมอง เออ เดินเดินผิดทาง เดินผิดทาง โอ้หลอน โอเค เมื่อกี้เดินย้อนสอน อ่ะ โอเค คราวนี้ก็เดินไปข้างหลังบอสนะครับ โอเค เดินไปเลย อ่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว ก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปจนชั้นสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่ามัน มัน มันบังคับให้เราเดินทางเดียว เข้าใจไหม แล้วก็เดินไปจนชั้นสุดท้าย ชั้นบอสเลยนะ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตตัดดีกว่านะ เพราะมันจะยาวมากเลย เพราะมันเดินไกลจริงๆนะ คือมันบังคับเดินทางเดียวอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวพอใกล้ถึงบอสเราค่อยอัดอีกทีนึงเนาะ โอเค map ข้างหน้านี่ก็จะเป็น map บอสเมโดนาแล้วนะ โอเค ก็ โอ้ แจ้งเตือนบ่อยแท้ เดี๋ยวพังแม่งเลย อ่ะ โอเค map ข้างหน้านี่ก็จะเป็น map บอสเมโดนาแล้วนะฮะ โอเค แล้วก็เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปแต่มันก็ warp หายไปให้นะ เดินไปเลย โอเค มันก็ warp หายไปละ มันก็จะเป็นบอสเมโดนานะ กดข้ามไปเลย แล้วก็ตีไปเลย จะตีช้านิดนึงนะ เพราะว่าบอสมันธาตุแสง แล้วพระก็เสือกธาตุแสงอีก โอ้โห ตีกันตายแสงกับแสง คือช่วงเนี้ยทุกคนไม่ต้องสงสัยนะ ผมไม่ได้หายไปไหนหรอกนะ คือผมก็ต้องทำงาน คือเวลาทำคลิปอะ มัน มันไม่ค่อยจะมีอะ คือแบบบางทีอะ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ ผมเพิ่งจะได้ลงคลิปนึงนะ คือสังเกตไหม มีอะไรอัปเดตมาใหม่ๆอะ คือผมจะช้ากว่าช่องอื่นเขามากเลย เพราะว่า มันเนี่ย มันไม่ค่อยว่างด้วยแหละ ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะ โอเค ก็ตีบอสเสร็จแล้ว ได้รับไข่แห่งการคืนชีพมาเรียบร้อยแล้ว โอเค ก็เป็นการจบ quest ทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการจบ quest ทั้งหมดแล้ว นะ ก็คือมันจบแค่นี้แหละ ก็คือบอสข้างหน้านี้ก็เป็นบอส บอสอะไรวะ บอสเมโดนานะ หินค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าคำพูดตรงไหนมัน มันกระตุกกระตักหรือตกหล่นอะไรหรือผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า มันแบบว่าไม่ค่อยสบายด้วยอ่ะ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
Kick.